เก้าตอกกลับหลังคนแซะเพลงใหม่ เพลงขยะ หมากรนยอดวิวยังเยอะกว่า กำลังเป็นประเด็นดราม่าที่โซเชียลกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมาก หลังนักแสดงอย่างเก้าจิรายุเพิ่งปล่อยซิงเกิลเพลงใหม่ในเพลงเอาแฟนเก่ากูคืนมา โดยหนุ่มเก้าเป็นมือกีตาร์พร้อมกับเหล่าเพื่อนๆในวง Bad Baboon นั่นเอง ซึ่งหลังจากการปล่อยเพลงดังกล่าวออกมากลับมีกระแสการวิจารณ์กับเพลงนี้เป็นอย่างมาก อาทิเช่น เพลงขยะมาก อัพ 2 วัน ยอดวิว 6,000 กว่าๆ เปลี่ยนชื่อวงใหม่เหอะ เป็นวงวิวหลักพัน ขนาดหมากรนยังวิวเยอะกว่านี้เลย ขอโทษค่ะ แต่เพลงแบบนี้ไม่ควรอยู่ใน YouTube ด้วยซ้ำ มันขยะเกิน โคตรห่วย ดูจากยอดวิวก็รู้แล้วว่ามันขยะจริงๆ ซึ่งตนเป็นแฟนคลับเก้าเหมือนกัน แต่ผลงานเพลงมันห่วยแตกเกิน ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาหนุ่มเก้าต้องออกโรงมาโต้กลับแบบสั้นๆว่า ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์จะจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า ลองไปดูกันใน YouTube นะครับ ซึ่งก็ทำให้มีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจหนุ่มเก้าเป็นจำนวนมากนั่นเอง